เปิดตำนานเก้าสกุลภาคที่ 2 ค่ะ เปิดกล้องและถ่ายทำแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะในภาคที่ 1 เราได้เฉินเหว่ยถิงมารับบทบาทเป็นจางสือชานใช่ไหมคะผู้นำของเก้าสกุลค่ะ ภาคที่ 2 นี้นะคะ เฉินเหว่ยถิงยังคงมารับบทบาทเดิมค่ะ ส่วนบทบาทของอูเหล่าโกค่ะ เราได้เจิงซุนซีมารับบทบาทนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจิงซุนซีค่ะ เขาเคยเล่นซีรีส์ภาคแยกของตำนานเก้าสกุลนะคะ นั่นก็คือ Ultimate Note ใช่ไหมคะเขาก็รับบทบาทเป็นอูเสียหลานชายของอูเหล่าโกนั่นเองค่ะ และในงานเปิดตัวนี้ค่ะ น้องเจิงซุนซีค่ะ ก็ได้อุ้มน้องหมามาด้วยนะคะ ซึ่งอูเหล่าโกของเรานะคะ ก็เป็นคนที่ชื่นชอบน้องหมาเช่นเดียวกันค่ะ หลายๆ คนให้ความเห็นเลยว่าเจิงซุนซีเนี่ยหน้าคล้ายๆกับอูเหล่าโกเลย และหญิงสาวหนึ่งเดียวในเก้าสกุลนะคะฮั่วเซียนกูค่ะ เราได้นะคะเฉินเหยามารับบทบาทนี้ค่ะ อีกส่วนตัวละครอินซินเย่นะคะ ที่เคยรับบทบาทโดยเจ้าลี่อิงค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงบทบาทนี้นะคะ บทบาทนี้รับบทโดยนะคะ น้องหวังอี้ถิงค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีข่าวลือด้วยว่าเจ้าลี่อิงก็จะมารับเชิญในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมารับเชิญเป็นบทบาทอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป